ร้อนจัดกระโดดน้ำสิครับ รออะไร <laughs> ว้า เอ้ย ไปดูพ่อโดดน้ำปะ ไปดูพ่อโดดน้ำ ไปดูปะ เอ้ย เอา บ่ต้องเอามันดอก โอ้ ปลาตัวใหญ่แท้วะ ฮะ โอ้ ผู้ใดสิป่น เอาตัวปลาตัวใหญ่ติดอีกแล้ว <laughs> แม่ที่ปล่อยมื้อเช้านี่หรอวะ
หลายตัว
เพิ่งปล่อยไปมื้อเช้านี่แหละ ปล่อยมันเถอะ มันทันได้พอกินหรอก ปล่อยไป มันแพร่พันธุ์ขยาย ร้อนจัดนะครับ ช่วงแดดบ่าย ร้อนจัด ร้อนจัด อ้าว ช่างลืมใส่กางเกง
ปลาหำเล่นน้ำกันเนาะ
ปลาหำเล่นน้ำ นี่
เล่นว่าอะไรเนาะ
กิ๊กถ่ายให้ลุงหน่อย
น้ำเลิก
เลิกวะ เดี๋ยวจังหน่อยกันนะ มันจะเปียกบ่ล่ะฮะ
ดูดน้ำก็จะเปียกแล้วเนาะ
กิ๊กห้ามถ่ายเอาท้องลุงเด้อ จะถ่ายเอาท้องลุงเด้อ
ไปแล้ว เร็ว จอด
น้ำลึก
เห็นปะ
ที่ไข่
เห็นปะ
เป็นน้ำตาแตก
เออ บ่ทันอาบน้ำแต่เช้าสุด
ไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
คำเป็นมา
อันกล้องนี้เนี่ยสิขึ้นทาง
โอ้ เพิ่นเอาควายลงอยู่บ่เนี่ย
บ่
นึกว่าเพิ่นเอาควายลง อาบน้ำแข่งกับควาย แค่นี้ละ
ไปเฮ็ดเวียกเลยบัดนี้